สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น อี พี เก้าสิบเก้า นะครับ เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ไม่เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับ ถ้าเด็กๆมาดูก็ควรจะได้รับคำชี้แจงจากผู้ใหญ่นะครับ อี พี นี้เรามาว่ากันเรื่องหลักร้อยนะ หลักร้อยงวดวันที่หนึ่งกันยานะครับ ในสองคลิปแรกเมื่อกี้ผมพูดว่าไม่แน่ใจหลักร้อย ต้องขออภัยด้วยนะฮะ คือจำไม่ได้นะ จำไม่ได้ว่าหลักร้อยจะเป็นคู่หรือคี่นะ ผมนั่นไปบอกใน อี พี ที่เก้าสิบแปด ว่าน่าจะเป็นเลขคี่ ที่จริงให้ดูอันนี้นะฮะ หลักร้อยให้ดูอันนี้นะครับ ผมจะให้ดูย้อนหลังตั้งแต่ปีห้าแปดเลยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆนะครับ ก็ตอนแรกๆก็หลักร้อยก็เดินดีนะ ระบบคู่คี่ การทำระบบคู่คี่ก็จะทำให้เหลือน้อยตัวลงนะฮะ คือจากสิบตัวมันก็จะเหลือห้าตัวนะฮะ คือระบบเลขคู่เลขคี่นะครับ เห็นว่าในปีห้าแปดนี้ก็หลักร้อยนี้ก็ผิดอยู่งวดเดียวนะฮะ คืองวดสิบเอ็ดนะครับ ออกเจ็ดสี่สองเราได้เลขคู่นะฮะ ในสี่สองมันมีอยู่สิบหน่วยนะครับ โดยเฉพาะสูตรชุดนี้นะ ถ้าไปทำร้อยสิบหน่วยเนี่ยแทบจะไม่ผิดเลยนะ รู้สึกจะผิดอยู่สองงวดจากร้อยห้าสิบหกงวดนะครับ แต่ตอนนี้เรามาเน้นถึงหลักร้อย มันเดินที่ที่หลักร้อยนะฮะ ในปีแรกนะฮะ ปีห้าแปดที่ยี่สิบสี่งวดผิดเป็นงวดเดียวนะครับ ให้ดูไวๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าอันนี้เป็นการทบทวนนะครับ ต่อไปดูปีห้าเก้านะครับ หลักร้อยระบบคู่คี่นะครับ มาผิดงวดที่สามสิบสี่นะ ออกแปดนะ หลักร้อยเป็นแปด เราได้หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะ <coughs> ก็ผิดนะครับ เราได้เลขคี่ที่มาออกเลขคู่นะครับ งวดสามสิบแปดผิดนะครับ สามสี่สามแปด ครับ ปีนี้สองงวดครับ ผิดสองงวดนะครับ ต่อไปหลักร้อยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ระบบคู่คี่นะครับ หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า นะครับ ที่นะครับ งวดสี่เก้า ถัดมาก็ตัวแดงๆนะฮะ หลักร้อยตัวแดงๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่ผิดงวด หกสิบหก นะครับ ออกเจ็ดหนึ่งสี่ หลักร้อยเป็นเจ็ด เราได้ศูนย์สองสี่หกแปด ผิดนะครับ งวดเจ็ดสิบเอ็ด ผิดนะฮะ ในปีนี้ก็ผิดไปสองงวดนะครับ ผิดไปสองงวดนะครับ ต่อไปให้ดูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ งวดที่เจ็ดสิบสาม ถึงเก้าสิบหก นะ มาผิดติดต่อกันสองงวดนะครับ งวดเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับ ที่ผมลงสีไว้ให้นะ ให้สังเกตนะครับ มาแปดเก้าเก้าสิบก็ผิดสองงวดติดนะฮะ จะสังเกตว่าถ้าหากว่าผิดสองงวดแล้วงวดที่สามจะไม่ผิดนะ ปีนี้ผิดสามงวดนะครับผิดซ้ำสองหนนะครับ ผิดซ้ำสองหน ต่อไปให้ดูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ งวดเก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ มีผิดเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก พอซ้ำกันแล้วจะงวดตัดมาจะไม่ผิดนะ หนึ่งร้อยเก้านะครับ หนึ่งร้อยสิบสามนะครับ ชักชักสูตรชักแก่นะมันก็จะผิดมากขึ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปดนะ อันนี้ถ้ามันผิดสองงวดติดเนี่ยเรางวดที่สามเรามั่นใจได้เลยนะ ปีนี้ก็ผิดสามสองหนนะครับ ก็รวมกันแล้วผิด หกงวดนะหกงวดหรือเปล่า เจ็ดงวดนะผิดเจ็ดงวดนะครับ ต่อไปในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ งวดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปีนี้มีออกหวยออก ยี่สิบเอ็ดงวดนะครับ ปีนี้ต้นปีโควิดเริ่มระบาดนะเริ่มระบาดก็หยุดออกไปสามงวดนะครับเดือน เมษานะครับ เดือนเมษาหนึ่งเมษาสองเมษา แล้วก็สิบหกหนึ่งพฤษภามาออกสิบหกพฤษภานะครับ ก็ผิดไปงวดหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับหลักร้อยผิด ผิดหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะหลักร้อยนะครับสองสามงวดหนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปีนี้ผิด แปดงวดนะผิดแปดงวดซ้ำสองหนนะฮะซ้ำสองหน ปีปัจจุบันนะครับปีปัจจุบัน ผิดโอ้ผิดยิกเลยนะ ผิดงวดเว้นงวดเลยนะฮะแต่ก็ยังพอถูกดูได้ไทยนะ อันนี้มา ที่ลงสีเขียวนะผิดนะ มาผิดสองงวดติดนะพวกงวดไอ้ห้าหนึ่งเจ็ดนี่เรามั่นใจนะเพราะว่ามันไม่เคยผิดซ้ำสามนะพอซ้ำสองแล้วมันถูก แล้วก็ถูกติดต่อกันมานะงวดนี้ที่เมื่อกี้คลิป อี พี เก้าสิบแปดผมพูดไปว่าเป็นเลขคี่ขอโทษด้วยนะครับ หลักร้อยน่าจะเป็นเลขคู่นะครับหลักร้อยน่าจะเป็นเลขคู่ตามสูตรนะครับ ศูนย์ สอง สี่ หก แปดถ้าจะให้แคบลงไปก็เหลือสอง สี่ หก แปดนะครับ ถ้าจะให้แคบลงไปอีกครั้งก็ พิจารณาที่เลขสองเลขสี่เลขหกนะครับถ้าเป็นเลขคู่นะครับ หลักร้อยถ้าเป็นเลขคู่ให้พิจารณาสอง สี่ หกเป็นตัวเด่นนะครับ สอง สี่ หกเป็นตัวเด่น โอเคนะครับนี่คือหลักร้อยงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับต้องขออภัยในสอง คลิปแรกที่ จำไม่ได้ไม่แน่ใจนะ แล้วพูดไปในคลิปที่เก้าแปดว่าว่ามันน่าจะเป็นเลขคี่ ที่จริงมันได้เลขคู่นะครับส่วนมันจะออกเลขคู่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ ก็ว่าไปตามนี้นะครับตาม เพราะว่าโอเคมันก็เดินดีอยู่เนาะ นะครับนี่คือหลักร้อยงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับเราได้ศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับ มาหรือไม่มานะครับก็ ใช้ระวังด้วยกันแล้วกันนะครับโอเคครับขอขอบคุณครับ อนาคตติดตามด้วยครับสวัสดีครับ